แล้วบอกรถมาถึงแล้วของไม่มี แล้วก็โอนไปให้มี
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกแล้ว เย็นเย็นวันนี้พามาชมอะไรที่มันเป็นด่างๆ สวยๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ อะไรที่ว่าเป็นด่างๆสวยๆงามๆนี่คือต้นอะไรหรือ นี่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  โอ้ มีชื่อว่านางพญาคาทอง สวยงามเห็นบ่ท่านผู้ชม ดูแล้วก็ให้รู้สึกสดชื่นอืม เพราะว่าอย่างเพราะเขามีความสวยงามใบของเขานี่เห็นบ่นี่นี่นี่ ใบของเขา สวยงามนี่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 มีทั้งโตงามโตบ่งามเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทย นางพญาคาทองนี่ มีอัตลักษณ์อย่างไรมีคุณสมบัติอย่างไร โปรดสาธยายมาสักอย่างสองอย่างสิเพิ่นว่า <laughs> สิหามาปลูกว่า ตั้งแต่ดูใบครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจแล้วนี่นี่นี่เห็นมานี่ ตั้งแต่ดูใบครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจแล้วมันงามเป็นตะแพงนะ สวยสดงดงามนักแล เป็นต้นไม้มงคลพร้อมบอกคุณตาวิถีไทยถูกต้องเป็นต้นไม้มงคลพร้อมไหน นางพญาคาทองนี่เบิ่งนู้นนี่เขามาไกลๆนี่เออ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจด้วยไหมถูกต้อง เป็นต้นไม้เศรษฐกิจพร้อมนะ นี่นี่นี่กำลังแทงใบ กำลังแทงใบขึ้นมา สวยๆปะนางพญาคาทองนี่ คืองามแท้ว่างามได้เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ เศรษฐกิจ เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกขายว่าง่ายๆไปเออปลูกขาย สวยงามอืม คุณครู เอาต้น นางพญาคาทองอันนี้เข้ามาในห้องเรียน และก็บอกนักเรียนว่านักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาดและก็ระบายสี ต้นนางพญาคล้าทองเห็นอยู่บ่นี่ งามๆนี่เออ นักเรียนบอกว่าสวยมากครับครูครับอืมถ้าผมโตขึ้นนี่ผมจะเอาต้นนางพญาคล้าทองนี่ มาขายมาเพาะพันธุ์ขายจะได้ไหมครับครูครับโอ้ได้สิเออ เพราะว่าคนคู่มือนี่ยุคนี้สมัยนี้ หนีขึ้นมาจากกรุงเทพมหานครนะ ขึ้นมาตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง หลายคนมาทำธุรกิจปลูกต้นไม้นะปลูกต้นไม้ขาย หลายคนเปิดร้านขายต้นไม้ทางออนไลน์เห็นบอกไลฟ์สดขายทาง Facebook YouTube Instagram นะถ้ามีคนทักเข้ามาเขาก็ขายส่งผ่านเคอรี่ผ่านทางไปรษณีย์นะส่งแพ็กเกจขายอ่าดีมากดีมากที่เธอถามนะอ่าบาดนี้ในระดับมหาลัยอาจารย์บอกว่านี่พวกเธอสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะให้พวกเธอนะเอาข้อมูลของต้นนางพญาคาทองนี่มารวบรวมเป็นเล่มไว้นะใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นนางพญาคาทองก็แค่เข้าไปในห้องสมุดที่พวกเธอรวบรวมไว้มีประวัติความเป็นมาจากไสประเทศใดที่เป็นต้นกำเนิดคือว่าเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของเขานะไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามารวบรวมนางพญาคาทองนี่มีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรใครที่ตั้งชื่อว่านางพญาคาทองแต่แรกเริ่มเดิมทีนะอืมไปหาข้อมูลมาแล้วทีนี้เมื่อเอาไว้ในห้องสมุดแล้วนี่ยังบ่พอเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงโควิดเนาะให้พวกเธอนี่เอาข้อมูลลงในเพจในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนะใน YouTube ใน Facebook เพื่อที่คนที่อยากได้ข้อมูลเนี่ยก็แค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์และก็มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่สิเข้าไปหาได้เลยเนาะโดยที่บ่ต้องไปหาในห้องสมุดนะมันอาจสิสุ่มเสี่ยงต่อการติดโควิดก็ได้อืมขอบคุณอาจารย์และก็นิสิตนักศึกษามากๆเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยไหมตัวนี้เนี่ยแม่นเป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมต้นไม้ใบหญ้าทุกชนิดเนี่ยเวลาตอนกลางวันเขาก็จะคลายออกซิเจนออกมาเนาะท่านผู้ชมให้ความสวยงามแล้วยังบ่พอยังคลายออกซิเจนเป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมปะคุณนานับประการนี่นี่ <laughs> เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละสำหรับพระเอกของเรื่อง ในค่ำวันนี้แรงเมื่อนี้ก็คือ นางพญาคล้าทองไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจครับ ท่านผู้ชม
ปิดประตูเลยเธอ